สวัสดีค่ะ อิงสะใภ้ฟุกุอิค่ะ วันนี้อิงจะพาทุกคนไปตามหาเครื่องหนีบผมที่ร้านมูจิกันค่ะ ที่ที่อิงจะไปวันนี้นะคะ ก็คือห้างเซบู ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านอิงไม่เกิน 5 นาที วันนี้อากาศดีมากๆ ก็เลยถือโอกาสนี้ออกมาเดินเล่นไปในตัวเลยค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ จะเห็นเป็นเหมือนรางรถไฟอยู่กลางถนน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือรางของรถรางที่เอาไว้วิ่งรอบฟุกุอิค่ะ ในญี่ปุ่นปัจจุบันนี้นะคะ จะหาดูรถรางได้แค่ไม่กี่ที่ค่ะ ซึ่งฟุกุอิก็เป็นหนึ่งในเมืองที่ยังคงมีรถรางวิ่งรอบเมืองอยู่ ไว้วันหลังอิงจะพาทุกคนไปนั่งชมบรรยากาศรอบๆเมืองกันนะคะ เซบูเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นห้างที่จะขายแต่พวกของจากแบรนด์ใหญ่ๆดังๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้า น้ำหอม เครื่องสำอางต่างๆ ซึ่งจะเป็นของราคาสูงแทบทั้งหมดค่ะ เข้าห้างมานะคะ ก็จะเจอโซนเครื่องสำอาง สกินแคร์ เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆ มีขนมรวมไปถึงของกินอีกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เรามีภารกิจมาตามหาเครื่องหนีบผม เราจะผ่านโซนนี้ไปก่อนค่ะ ผ่านไปก่อนสำหรับอิงแปลว่าไว้วันหลังค่อยมาซื้อค่ะ อันนี้เป็นป้ายบอกรายละเอียดนะคะว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง ส่วนร้านที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก็คือร้านมูจิ ซึ่งอยู่ชั้น 6 ค่ะ ชื่อเต็มๆของร้านมูจินะคะ ก็คือมูจิรุชิเรียวฮิงค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะของเขาเนี่ยนะคะ คือเขาจะเน้นขายของแล้วก็แต่งร้านออกแนวเป็นสี earth tone แล้วก็ของแต่ละอย่างของเขาเนี่ยจะมินิมอลมากๆค่ะ ตรงนี้ก็คืออิงชอบมากๆค่ะ แพ็กเกจพวกแชมพูครีมนวดของเขาคือเหมาะสำหรับเอาไปวางแต่งบ้านให้บ้านดูมินิมอลมากๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซน kitchen หรือว่าโซนในห้องครัวค่ะ จะมีซอสปรุงอาหารสำเร็จรูปขายด้วยนะคะ แอบมีเมนูของไทยด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีชุดผัดขี้เมาด้วยค่ะ ไว้วันหลังอิงจะลองมาซื้อกลับไปทำทานดูค่ะ แอบเหลือบไปเห็นกะเพรากับลาบด้วยค่ะ ราคาไม่ธรรมดาเลยทั้งคู่ค่ะ ส่วนตรงนี้จะมีแกงเขียวหวานแล้วก็ต้มยำกุ้งด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าอิงจะมาซื้อไปทำทานดูค่ะ โซนต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า ราคาก็จะพอๆกันกับแบรนด์ทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้แพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไป เนื้อผ้าแต่ละตัวของเขาเนี่ยดีแล้วก็นิ่มมากๆเลยค่ะ เดินดูของไปมาจนเพลินจนลืมไปเลยค่ะว่าจริงๆแล้วที่อิงมาวันนี้อิงต้องการจะมาซื้อเครื่องหนีบผม พออิงตั้งสติได้นะคะ ก็รีบหยิบรีบซื้อรีบเอาไปจ่ายตังค์เลยค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวจะหมดเงินไปมากกว่านี้ค่ะ ได้ของมาแล้วค่ะ ไหนๆออกมาแล้วทั้งทีก่อนกลับก็ขอไปซื้อมินิครัวซองที่ชีชอบทานกลับไปฝากชีด้วยเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่อิงเคยลงเพจรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ชื่อร้านว่ามินิวัน เป็นร้านเบเกอรี่ที่ขายขนมโดยการชั่งน้ำหนักขายเป็นขีดค่ะ ลองไปตามอ่านดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น Travel Hair Iron หรือว่าเป็นเครื่องหนีบผมไร้สายแบบพกพาของ MUJI นะคะ วันนี้อิงไปซื้อมาอยู่ที่ราคา 3,990 เยน หรือว่าตีเป็นเลขกลมๆเลยก็ประมาณ 1,200 บาท เปิดมานะคะก็จะมีคู่มือการใช้งานที่อธิบายวิธีการใช้ต่างๆ วิธีการดูแลรักษาข้อห้ามต่างๆ เอาไว้อย่างละเอียดมากๆ ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นสายชาร์จแบตของเรา คือเล็กมาก สามารถพกพาได้แบบสะดวกมากๆ สำหรับคนที่ชอบเดินทางอิงแนะนำเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเครื่องหนีบผมไร้สายแบบพกพาของ MUJI ที่อิงตั้งใจจะไปซื้อมาวันนี้เลยค่ะ ที่อิงเลือกซื้อเป็นตัวนี้ก็เพราะว่าอิงชอบความตัวเล็ก พกพาง่าย แล้วก็ไม่มีสายมาแบบระยงระยางเกะกะเลย อีกอย่างก็คือตัวเครื่องเอยสีเอยเขาดูมินิมอลตามสไตล์ MUJI มากๆค่ะ วิธีการใช้งานเขานะคะก็คือสะดวกมากๆ อย่างสมมติว่าอิงต้องการใช้ค่ะใช่ไหมก็แค่นี้เลย เขาจะมีตัวล็อกกับ Open ตรงนี้นะคะ จะมีสวิตช์ตรงนี้เนาะก็แค่เปิด แล้วก็ดันขึ้น กดตัวนี้ นี่เลย แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ ก็เลยมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบขึ้นแบบนี้เนาะ แบตเหลือน้อยมากๆแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอิงต้องการที่จะไม่ใช้ละ ต้องการปิดละ ก็นี่เลยค่ะ ปิดแล้วก็นี่เลย กดดันสวิตช์แค่นี้เลย ง่ายมาก สะดวกมากๆค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ใช้ไปเมื่อสักครู่นะคะ จะบอกว่าเครื่องหนีบผมตัวนี้เนี่ย อิงว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบผมตรงอยู่แล้ว หรือไม่ก็คนที่มีผมหน้าม้าแล้วก็ต้องการเซ็ตผมแค่แบบช่อเล็กๆอะแค่ช่อเล็กๆนะ คือเขาไม่เหมาะกับช่อใหญ่ แล้วก็ด้วยความที่เขาตัวเล็กนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนาะ อิงชาร์จเขาไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย แต่ว่าใช้ได้จริงๆนี่คือประมาณ 25 นาทีประมาณนี้เลย ด้วยความที่เขาไม่สามารถกำหนดอุณหภูมิความร้อนได้นะคะ คือเขาก็แทบจะไม่ค่อยร้อนเลย แต่เอาจริงๆแล้วความเครื่องหนีบผมมันควรจะร้อนอะแต่อันนี้คือมันแบบออกแนวแค่อุ่นๆ แค่พอแบบว่าเหมือนเวลาเราไดผมเสร็จแล้วก็เอามือไปอังๆผมมันก็จะอุ่นๆประมาณนั้นอะคือมันจะไม่ได้ร้อนจี่จนแบบจับไม่ได้ อันนี้ก็คือแบบ ถ้าถามเรื่องความร้อนนะ อิงว่ายังไม่ผ่าน แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ร้อน คือเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมเราจะเรียบ หรือว่าผมเราจะออกมาแบบสวยตามที่ต้องการ
มาดูข้อดีข้อเสียของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ
อย่างแรกนะคะก็คือเขาสะดวกแล้วก็พกพาง่าย แล้วเขาก็จะไม่เกะกะพื้นที่เราเลย เวลาเราเดินทางเนี่ยเขาจะประหยัดพื้นที่มากๆ ข้อเสียของเขานะคะก็คือเขาร้อนช้ามาก กว่าจะร้อนเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะหน่อย ตัวหนีบไม่ค่อยแน่นต้องจับเอาไว้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่สามารถกำหนดความร้อนได้ตามที่ต้องการ เพราะว่าเขามีแค่ตัวเปิดกับตัวปิดเนาะ ยังไงถ้าใครจะตัดสินใจซื้อแนะนำว่าให้ลองชั่งน้ำหนักดูก่อนได้นะคะ ถ้าเดินทางบ่อยต้องการที่หนีบผมแบบเล็กๆ พกพาง่ายสามารถซื้อได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการความปัง ความร้อนไว ความเป๊ะของผมอิงว่าผ่านไปก่อนได้ค่ะ สำหรับเจ้าเครื่องหนีบผมตัวนี้นะคะ อิงให้คะแนนตามนี้เลยค่ะ ถ้าถามว่าอิงรู้สึกยังไงกับเจ้าเครื่องหนีบผมตัวนี้นะคะ เอาจริงๆ อิงแอบผิดหวังเล็กน้อยค่ะ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้มกับราคาที่เสียไปมากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับคนใจร้อนในครั้งนี้ไปแล้วกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ